ใช่ปะ
ตัวไหนอะตัวเล็กๆปะ
นี่นี่โอ้ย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 
เอ้ย
ใจเย็น ใจเย็นไปไปไปใจเย็นใจเย็นกับตันบวงบวงกับตันบวงบวงบวง
ไป ผมอยู่ไหนวะ
ไป ไป
ผมจะตาย
โอ้โหเอาผมตาย อืมกัปตันทำไมเนื้อเรามันเหลือแค่สองกองวะเนี่ย
ทำไมเหลือน้อยจังเลยอะลอง
เออชิบหายแล้วนะ
เออเราจะเอาอะไรกินเนี่ยทีเนี้ยเรากินเยอะมากเลยวะ
ใช่กินกันเยอะมากเราใช้ชีวิตอยู่ในนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะในยุคล้านปีนี้เนี่ย
นั่นสิตอนนี้เราก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยมีหนวดมีเขาแล้ว
ใช่ผมว่าเราต้องหาเนื้อเพิ่มนะ
ดูลองดิ เราจะใช้วิธีไหนดีล่ะ
ผมว่าเราต้องจับแรปเตอร์
อืม
จริง
อุ๊ย จับแรปเตอร์เลยเหรอ
ฟาร์มเนื้อ ใช่
จับแรปเตอร์เพื่อมาล่าเนื้อให้เราอะนะ
จับมาฟาร์มเนื้อ แน่นอน
อ๋อเออความคิดดีว่ะลอง
เขาเรียกว่าการใช้แรงงานสัตว์อย่างถูกวิธี
อ่าเจ๋งเจ๋งอันนี้ก็ผมเห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแบบอาหารเหลือละ เออ
ใช่ โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่กับ Ark Survival ใน part ที่สองกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพวกเราจะไปจับ raptor กันนะครับผมเพราะว่าอาหารพวกเราไม่พอนะค่อนข้างน้อยเลยแหละ เหลือก็สองกองเองอะ
ใช่ โคตรน้อยตอนเนี้ยคือไม่พอกินเราอะเรากินเยอะอะทุกคน
<laughs> ใช่ เพราะว่าอนาคตอ่ะเราต้องเอาเนื้อไปจับสัตว์อีกใช่ปะเออ มันต้องใช้มันต้องใช้
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า
อ่า
สิ่งที่เราจะเอาไปก็คือบ่วงนะกัปตันมีบ่วงแล้วใช่ไหม
อุปกรณ์ผม อ่าอ่าบ่วงเตรียมละ
โอเคแล้วก็มีอะไรอีกของกัปตัน
อ่ะ มีบ่วงมี ลูกดอกธนูยาพิษแล้วก็ไอ้นี่ปะไอเขาเรียกอะไรนะไม้เบสบอล
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อะไรนะ
เราเรียกเราเรียก
ที่ทุบหัวไดโนเสาร์เออ
ใช่เราเรียกไม้กองไม้กอง
เออไม้กองไม้กอง
<laughs> โอเคส่วนส่วนผมจะมีบ่วงนะส่วนผมเนี่ยจะมีบ่วงแล้วก็อ่า
โอเค
นี่เลยหนังกระติกนะครับผมเพราะว่าผมชอบเล่นนะ
เออผมชอบธนูนะผมสายธนูอยู่ละ
ใช่เลยโอเค
คน
เดี๋ยวเรา กัปตันเอาเนื้อไปเอ่อเอาเนื้อไปคนละกอง
โอเค อ่านี่ผมเผาไปละ
ไม่ใช่เนื้อเนื้อสดเนื้อสดเดี๋ยวเราเอาไปให้แรปเตอร์กิน
อ๋อ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราให้ raptor กินแล้วเรากินอะไร
<laughs> กินกันเอง
เย้
<laughs> ต้องกินกันเองแล้ว
โอ้ โอเค raptor คือแย่งอาหารเราหมดมึงต้องแบบทำประโยชน์ให้พวกเรานะเออ
ใช่อุ้ยกัปตันวันนี้ร้อนมากอ่ะ
ใช่
ทุกคนดูแดดแม่งแบบอื้อหือ
<laughs> แดดเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมไม่มีน้ำเลยกัปตัน โอเคตักน้ำก่อน เดี๋ยวเราน้ำไปเผื่อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเออเราสลบกลางทางน่าจะยุ่งเอา
ใช่
โหร้อนมากร้อนมากร้อนมาก <laughs> ตีนพอง
ร้อนร้อนร้อน
โอเคไปเดี๋ยวเราไปล่าแรปเตอร์ดีกว่าทุกคน ไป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  มันน่าจะอยู่หลังเขานะ
ได้เราวิ่งหาดูปะ
โหกัปตันร้อนมากอะวันเนี้ย
ใช่วันนี้โอ้โหดูดิอากาศร้อนอายร้อนคือโอ้โห
เดี๋ยวนะ
อายร้อนเต็มเลย
กัปตันผมแวบๆว่ะเห็นแวบๆว่ะใช่ป่าวะอุ้ยนี่ไงนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
ไหนอะ เฮ้ยนี่ไง
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ตัวไหนอะตัวเล็กๆปะ
นี่นี่โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น ใจเย็น ว้ายว้ายว้ายใจเย็นใจเย็นกัปตันบวงบวงกัปตันบวงบวงบวง
ร้อนร้อน เป็นไงวะ
ว้ายว้าย พันขาไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอีกตัวผมอีกตัว
เรียบร้อย เราลองอีกตัวอีกตัวเลยเรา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 
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วกัปตัน
เรา เฮ้ยสวย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ เสร็จเราไอ้แรปเตอร์
ยิงเลยเลยเหรอ
อือ ยิงเลยยิงเลย นี่แน่ นี่แน่
ยิงไม่ได้อ่ะทำไมยิงไม่ได้วะ
นี่แน่ เอ็งทำข้าวไว้เหรอ เอ็งทำข้าวไว้เหรอฮะ
ทำไมข้ายิงไม่ได้วะ
ทำข้าวไว้เหรอเอากัปตันยิงไม่ได้เหรอ
ใช่ยิงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้า
เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับของผมก่อน
ชิบหายแล้ว
อัง ปังอัดหน้า
เออ
อัดหน้าอุ้ยอุ้ยมันหลุดมันหลุดกัปตันมันหลุดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้
ว้ายว้ายอย่ากัดอย่ากัด ชิบหายแล้ว
ตีให้
ผมว่าบ่วงเราไม่พอ
เอ้ย
โอ้ยผมจะตายจะตาย
เอ้ย
จะตายผมจะตายกัปตันกัปตันจะเพิ่งตาย
ผมจะได้ เออ
ชิบหายแล้ว
เออ
โอ้ยมันถึกมากมันถึกมากมันถึกมาก
เออ เออ
มันถึกมาก
ผมจะตาย
โอ้ผมเอาผมตาย
เฮ้ยทุกเห็นปะลอง นี่ไหนวะ
มันอยู่ไหนแล้ววะ
ไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย
ผมถือบ่วงรอเลย
มันเข้านอนแล้วปะเนี่ย
<laughs> ง่วงนอนเหรอ
เออถือบ่วงรอเลยอะ
ง่วงนอนซะแล้ว ไอ้ยผมอยากได้ตัวสีม่วงอ่ะตะกี้อ่ะไปไหนแล้ววะ
ไอ้แรปเตอร์
โอ๊ยโอ้โหแม่งตกใจหมด
นึกว่าแรปเตอร์ยักษ์
เออ
มึงเดินแบบเอ้ย
ไม่เนี่ย เอ้ยขู่หัวขู่หัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อย่าขู่อย่าขู่ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมแวะศพเตียงแป๊บนึง เออ
เฮ้ยนู่นไงนู่นไงผมเห็นแล้วไกลๆนู่นนู่นอะนู่นอะโอ้เป็นฝูงเลยแล้วโอ้โห
ไหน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  โอ้โหสามตัวสามตัว
หายแหละสามตัวจะไหวไหมอะ
มีตัวสีม่วงไหมผมอยากได้สีม่วงอ่ะ
อืม
เราต้องย่อง
สามตัวเลยนะ
เราต้องย่องย่องเข้าไป ย่องเข้าไป
เนี่ยทุกคน
<laughs> ย่องเข้าไป มีสีม่วงวะสีม่วงไปไหนวะ
ไปทุกคน
มีไหม
โอ้โอ้ย
อุ้ยนั่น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 มีอยู่มีอยู่
อ่า นั่นน่ะสีม่วงแก้วเดี๋ยวเพื่อนละ
เราจับตัวไหนดีอะจับตัวไหนดี
มาหลังมาหลังหินนี่ดีกว่าเรา
ได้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 
นี่นี่เลยนี่เลย
อุ้ยกัปตันขวาขวามาขวามา
ค่อยๆค่อยๆเอาก่อนเลย
เฮ้ยสีม่วงสีม่วงไหม
ไหวไหม สามตัวนะ
สีม่วงมันหลุดสีม่วงหลุด หลุดตีมอ่ะหลุดตีมมาสีม่วงเฮ้ย
ใช่
เดินแยกกันสิ
ม่วงเขียวเอ้ย ไอเด็กหน้าแดงอ่ะนู่นน่ะเอ้ยไม่ใช่แล้วเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยจับปลาเลยปลาเลยปลาเลย
ประเด็นแล้วแล้ว
อุ้ยอุ้ยล็อกเลยหนึ่ง อุ้ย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 
นี่ล็อก
อุ้ยล็อกเลยล็อกเลยแล้วก็ธนู
เอ้ยยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ธนูธนู อืม มาดิสลบดิสลบดิ สลบสลบ สลบดิ
เอาไม่สลบวะ
โอ้โหแม่งถึกมาก
โอ้
มันถึกมากมันถึกมากมันถึกมาก
ผมเหลือสี่ ผมเหลือสามแล้ว
โอ้ยของผม เอ้ยของผมสลบของผมสลบ
สลบสลบแล้วสลบแล้วสลบแล้ว
ตัวนี้ฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวนี้ไม่เอาไว้
อันนี้ตัวนี้
ตัวนี้ไม่เอาไว้
โอเคโอเคโอเค
มาเลยมาเลยเอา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 เฮ้ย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 
เอ้ยมันไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเฮ้ยมันวกกัปตันวกมันวก
อ้าวจับ
มันวก
บกมาก็
มันวก
บกมาก็โดนดิ
เฮ้ยมานี่ มานี่บวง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 เอ้ยโอ้โหผมว่าวผมว่าว
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อืมเอาอุ้ย
เจอ
เอ้ยไม่โดนนะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ มา
มามาเลยมาเลยนี่แน่
มาดิ มาดิ
นี่แน่ อุ้ยอุ้ยกัปตันโดนขา
มาดิ เฮ้ย
ขาผม ฉันเผาฉันเผาแทบหลายเอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคกัปตัน
มาดิ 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 ไป
โอเค
เออไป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 
เรากลับไปยัดเนื้อก่อน อ่ะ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 
ลูกน้องเราอยู่ไหน เนี่ย
เป็นไงล่ะมึงห้าวเลยฮะอ่าของกัปตันชื่อมินนี่ใช่ไหม
ใช่
ของผมชื่อน้องหัวไก่ ละกัน
น้องหัวไก่อะ
น้องหัวไก่ นี่
เอ้ยเราได้มินนี่แล้ว
หัวไก่ โอ้ยได้แล้ว อุ้ยผมผมหิวข้าวอ่ะ
เราได้แรปเตอร์แล้วทุกคน
ผมหิวข้าวเกือบตาย
เออผมก็หิวอะโหเมื่อกี้เราแบบดุเดือดมาก
โอ้จริงจริงจริง เฮ้ยกัปตันฝั่งนู้นมันคืออะไรวะนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
เห็นไหมนั่นน่ะเรืองแสงเรืองแสงนั่นน่ะ
เฮ้ย
<laughs> นั่นมันตัวอะไรวะ
เหมือนจะเป็นไซบอร์กไหม
โอ้ย อุ้ยสวยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย สวยอ่ะทุกคน
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยสวยจริง
อาร์ จี บี
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปคราฟอานก่อนดีกว่าทุกคน
โอเคมา ลูกเราสวยกว่าทุกคนมา
จริงจริงจริง เอ่อสั่งให้มันหยุดยังไงนะ <laughs> เดี๋ยว
เอ่อ ตัวทีไหม เอ๊ะ
ตัวยูตัวยูตัวยู
โอเค
โอเคเดี๋ยวคราฟอานก่อนดีกว่านะฮะ
เออ
โอเคเรียบร้อยเราได้ที่ขี่มาแล้วนะ อ้าว ใส่ไงอ่ะ อ๋อ ต้องไปกดที่ตัวมันลืม <laughs> หลอนหมดเลย
ไปกด E ไปกด E ที่ตัวมันอะ
โอเค หัวไก่ลูกใส่อานก่อนลูก อ่า ใส่อานก่อน เรียบร้อย ขี่ได้แล้วใช่ไหม เนี่ย ก็คือเท่เลย
เนี่ยนี่ดูดิโอ้โห
ก็คือเท่เลย นี่ลองเลย ลองงานเลย เอาลูก เอาเลยลูก อุ้ย อุ้ย มานี่ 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 อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ถามจริง
มันยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เฮ้ย ถามจริง โอ้โห
อุ้ยเราได้แผ่นเหล็กมาด้วยอ่ะ
อุ้ย เจ๋ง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  เอาละทุกคนก็สนุกสนานกันไปนะครับผมคลิปนี้ก็สำเร็จนะ พวกเราจับแรปเตอร์กันมาได้นะครับผมใช่ไหมกัปตัน
ใช่ครับผมได้มาคนละตัวเลย
ถือว่าแบบเท่เลยนะ
เจ๋ง
โอเคฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนคำสมิดา